สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฮอยไทยอีสานก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมารู้จักกับ ประโยชน์ของต้นทูนนะคะแล้วก็สรรพคุณทางยาสมุนไพรของทูนค่ะ และต้นทูนเราควรจะเลือกต้นแบบไหนชนิดไหนนะคะ ที่นำมากินแล้วจะไม่เป็นอันตรายก็เพราะว่ามีหลายคนนะคะที่นำต้นทูนมาประกอบเป็นอาหารแล้วแต่ว่าเลือกผิดต้นผิดชนิดค่ะทำให้เกิดเป็นพิษอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ ต้นทูนบางพื้นที่ก็จะเรียกว่า คูน ตุน ตูน ออดิบ หรือว่าอ้อดิบนะคะ ต้นทูนสามารถนำมาประกอบเป็นอาหารได้นะคะโดยไม่เป็นพิษต่อร่างกาย ทูนจะเป็นพืชล้มลุกนะคะจะมีหัวอยู่ใต้ดิน แล้วก็ลักษณะของก้านใบนะคะก้านใบจะมีสีเขียวอ่อน เปลือกใบเราจะเห็นว่า มีผงแป้งสีขาวนะคะเคลือบผิวเอาไว้อยู่ เราจะมองเห็นเป็นก้านสีขาวนวลนะคะเหมือนกับว่าเราเอาแป้งมาทาไว้เลยนะคะอันนี้คือก้านใบของต้นทูนนะคะ เป็นชนิดที่สามารถนำมากินได้นะคะ กินสดก็ได้ค่ะส่วนที่เรานำมาประกอบเป็นอาหารนะคะก็คือเนื้อก้านใบค่ะเมื่อเราลอกเปลือกออกนะคะก็จะเห็นเนื้อ สีขาว กรอบอวบน้ำ และมีรูอากาศแทรกอยู่มากมายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนลักษณะของใบนะคะใบทูนจะมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจนะคะปลายใบเนี่ยจะมนนะคะ แล้วก็ใบจะอ่อนค่ะผิวใบจะมีแป้งเคลือบไว้บางๆนะคะใบอ่อนของทูนก็สามารถนำมาประกอบเป็นอาหารได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะกินสดก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับใบอ่อนนะคะ และความแตกต่างระหว่างทูนแล้วก็บอนนะคะนั่นก็คือ ต้นทูนจะมีแป้งสีขาวเคลือบอยู่ที่ก้านแล้วก็ใบนะคะจะมองเห็นเด่นชัดมากเลยค่ะ สีของต้นทูนจะโปร่งขาวกระจ่างค่ะและทูนจะมีอยู่สองชนิดค่ะก็คือ ทูนขาวแล้วก็ทูนดำ ส่วนใหญ่จะนิยมนำทูนขาวนะคะมาบริโภคส่วนทูนดำจะนำไปต้มเลี้ยงหมูค่ะ แล้วถ้าเป็นบอนนะคะ บอนถ้าเกิดว่าเรานำมาบริโภคแต่ว่าเราล้างยางของมันออกไม่สะอาด ล้างออกไม่ถูกวิธีนะคะเมื่อเรานำมากินมันก็จะเกิดอาการคันที่ปากที่ลิ้นเหมือนกันค่ะส่วนทูนนะคะก็จะมีรสชาติอร่อยค่ะจะออกหวานนิดนึงนะคะแล้วก็เนื้อก้านใบนี้ก็จะกรอบอวบน้ำนะคะรสชาติอร่อยค่ะ ยิ่งถ้ากินกับส้มตำแล้วนี่นะคะอร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม มีรสชาติอร่อยแล้วก็เวลาเรากินนะคะก็จะไม่มีอาการคันอะไรทั้งสิ้นนะคะ ปลอดภัยค่ะสำหรับต้นทูนนะคะ แต่ว่าเราต้องดูดีๆนะคะ ท่านผู้ชมเลือกให้ถูกชนิดนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ เคยนำต้นทูนมาประกอบเป็นอาหารแล้ว แต่มีอาการคันปากคันคอนะคะ หรือว่าลิ้นแตกคันจนปากบวมนะคะ หรือว่าจะมีอาการเลือดไหลออกที่ลิ้น ลิ้นแข็งกระด้าง หายใจไม่ออก และบางคนก็อาจถึงกับเสียชีวิตเลยก็ได้นะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่า เราอาจจะ ไปตัดเอาต้นบอนโหระพาหรือว่าต้นกระดาษมากินก็ได้นะคะ ซึ่งเจ้าต้นกระดาษนี้นะคะ จะมียางสีส้มอ่อนๆและมีพิษด้วยนะคะสำหรับยางของมันนะคะ ก้านใบของต้นกระดาษนะคะ จะมีสีเขียวเข้ม เปลือกจะไม่มีแป้งเคลือบเหมือนกับต้นทูนนะคะ ใบจะหนา ปลายแหลมค่ะ อันนี้คือลักษณะของต้นกระดาษนะคะ หรือว่าต้นบอนโหระพานะคะ แต่ถ้าเป็นต้นทูนนะคะ ยางของต้นทูนจะมีสีใสค่ะ แต่จะไม่มีพิษนะคะ สามารถนำมาประกอบเป็นอาหารได้นะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ก้านของทูนนะคะ มันจะมีสีขาวนวลนะคะ เหมือนกับมีแป้งเคลือบอยู่นะคะ ส่วนก้านใบแล้วก็ใบอ่อนของทูนนะคะ ก็มักจะนิยมนำมากินแบบสดๆนะคะ หรือว่าจะนำไปทำเป็นอาหารประเภทแกงส้มหรือว่าแกงปลาก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับต้นทูนนะคะ นอกจากจะนำมาบริโภคเป็นอาหารได้แล้วนะคะ สรรพคุณทางยาสมุนไพรก็มีเช่นกันค่ะ โดยจะใช้หัวที่อยู่ใต้ดินนะคะ จะใช้หัวที่อยู่ใต้ดินของต้นทูนนะคะ นำมาเผาไฟให้ไหม้นะคะ จากนั้นก็นำมาปรุงเป็นยาแก้พิษไข้ ดับพิษร้อนนะคะ หรือว่า นำมาบดละเอียดแล้วก็พอกบริเวณที่เป็นฝี จะเป็นยากัดหนองได้ดีค่ะ หรือจะใช้หัวแห้งนะคะ ฝนผสมน้ำผึ้งป่านะคะ กินเพื่อช่วยกัดเสมหะละลายเสมหะนะคะ อันนี้ก็คือสรรพคุณทางยาของทูนนะคะ และทูนนะคะก็ยังมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเช่นกันนะคะ อย่างเช่นแคลเซียมแล้วก็วิตามินซีนะคะ ซึ่งก็มีมากอยู่ในต้นทูนค่ะ และนี่ก็คือสรรพคุณและประโยชน์ของต้นทูนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะนำทูนมาบริโภคเป็นอาหารนะคะ ก็ควรจะดูให้ดีนะคะ อย่านำมากินผิดต้นผิดชนิดนะคะ และสำหรับคลิปนี้ฮอยไทยอีสานก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฮอยไทยอีสานค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ